Free Fire ไม่ขยับไปทางนี้ มันยากจริงนะจะกล้อง
มือสั่นมาก
แล้วก็เป็นไรครับ เราแป๊บเดียวนะคะทุกคนเราขอดูก่อนว่าจะได้สุ่มอะไรวันนี้ แป๊บเดียวค่ะเราสุ่ม ไม่ได้ ไม่ใช่เพียงค่ะ เราสุ่ม อยากได้ตัวนี้มากเลย
ได้แล้ว
สุ่มเลย คนมาสุ่มไม่ได้เงินไม่พอค่ะทุกคนเข้าเลย นี่คือปืนเรา นี่คือหน้าเรา เพราะเหมือนดูไม่ชัดอะ เอาขึ้นอีกหน่อยเอาขึ้นหน่อย ลุกขึ้น โอ๊ยแป๊บเดียวค่ะทุกคนเราขอเราแป๊บเดียวนะคะลืมเอาของ แป๊บเดียวค่ะทุกคนเราลืมเอาของนะคะแป๊บเดียว เราต้องการ นี่ค่ะทุกคนเปิดสุดที่ของเรา โอ้ย
มีท่าไหม
ลืมปิดนี่แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะทุกคน
มีท่าไหม
ไม่มีอะไรทุกคน แล้วค่ะ
เนี่ยถ้าเอ็งถ่ายเอ็งต้องถ่ายชัดแบบนี้ เอ็งถ่ายอะไรวะ
ขึ้นยังไงนะคะทุกคน
ไงโดนละโดนละ โดนละ
คน นี่ก็โอ้แพ้แล้วค่ะ
โดนแล้ ว โอ้ข้างหลังดิ ดูข้างหลังดิ ดูหลังดิ
เมื่อกี้เห็นแล้ว เฮ้ยอะไร
เกือบจะตาย
<laughs> มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ได้ค่ะ มาขยับแบบนี้ ทำมาได้ ถามว่าปืนนี้ดีตรงไหน ดีไหมคะทุกคนดีไหมคะดูมันดีไหมคะ
เอาปืนนี้
นี่คนสู้กับเราด้วย
เอ็งถ้าเขาซูมเข้า ไหน พอดีเราซูมไปเยอะๆมันก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้เล่นลูกเพชรตลอดเลย ให้กูเล่นเองนะ
เฮ้ยผมได้2 คิวไม่ได้นะ แล้วทุกคน ถ้าเขาได้ปืนสีแดงก็ดีเนาะ
เอ้ย
พี่ชอบปืนนี้ไหมคะชอบมากเลยค่ะ
ไหนปืนไหน ไป
ปืนนี้เนียนมากเลยทุกคนเห็นไหม นี่เนียนมากค่ะทุกคน โอ้เนียนมากเลยทุกคนแตก เนี่ยคือแตกแล้วทุกคนแตกแน่ อ๋อมาอย่างนี้
ขึ้นไปตรงหลังคา
ถามว่าขึ้นลงทางไงให้ทุกคนอ้อมหมุน
ยังไง
ให้ตรงนี้ค่ะทุกคน
เขาขึ้นไปบนหลังคา เขาจะขึ้นไปบนหลังคา ซูม ซูม ใช้ตะขบ ทำไมไม่ใช้ตะขบวะ
ไปนะคะทุกคน ขอช่วยเพื่อนก่อน จะฆ่าไปยังไง
เพื่อนตายแล้วป่ะ
เพื่อนตายแล้ว
ได้เสียอยู่ข้างล่าง เหนื่อยซูมซูมซูม ให้มันโดนวงบีบ
เพื่อนกูตาย
ไม่ใช่เหลือเองคนเดียวนะ
ชนะอยู่